สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เกดจะพาทุกคนไปดูกาแฟเวียดนามที่ตลาดโรงเกลือค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ยเขาขายอะไรบ้างนอกจากกาแฟแล้ว อ๋อ นี่ไงเกดเคย ดูที่เขาไปเที่ยวเวียดนามกันแล้วเขาก็ชงกาแฟแบบนี้ จะได้เห็นไหมนะ เฮ้ย ลูกค้าเยอะมาก เกดอ่ะจะสั่งกาแฟเขาและให้เขาชงให้เกดดู คือเขาขายดีมากเลยค่ะ คือไม่หยุดเลยอ่ะพ่อค้าสองคนอ่ะ แล้วอ่ะเกดเห็นที่โต๊ะอ่ะจะมีแก้วกาแฟอยู่แก้วหนึ่งแล้วก็มีกาน้ำชากาหนึ่งแล้วก็มีแก้วน้ำชาแก้วหนึ่งอะค่ะ น่าจะเป็นเซตของเขาในการที่จะซื้อชา เอ๊ะ ในการที่จะซื้อกาแฟร้อน อยากรู้จังว่ากาแฟร้อนของเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ อย่างนี้เขาซื้อกาแฟเย็นกลับบ้านเหรอ เฮ้ยทุกคนค่ะเซตเนี้ย20 บาทอะ พร้อมน้ำแข็งด้วยนะ อันนี้กาแฟอะไรคะ
อันนี้เป็นกาชงกาแฟครับ
กาชงกาแฟ
ครับผม
ต้องสั่งกาแฟร้อนใช่ไหมก็จะได้แบบนี้
วันนี้ผมชงกาแฟอันนี้ผมใส่อันนี้ครับ
เอาชุดหนึ่งได้ไหมคะ อยากเห็น
มันต้องชงทั้งหมดอะพี่อันนี้ผมตอนเช้าผมถึงจะชง
อ๋อ ชงเสร็จทีเดียว
ครับผมชงแล้วก็ขายครับผม
แล้วก็มาเป็นอันนี้ อ๋อ เวลาชงนี่คือเอากาแฟใส่นี้
ครับผม
แล้วก็วางใส่นี้ แล้วกาแฟมันก็ค่อยๆหยดลงมา
ครับผม
ตอนนี้สำเร็จรูปแล้ว
ครับผม
โอ้ยไม่ได้เห็นเลยนะ
อันนี้มันเป็นอันนี้ปกติมัน กาแฟแต่ว่าอันนี้ผมใส่ชาก็ได้
อันนี้คือชุดหนึ่งใช่ไหมคะ มี
ครับผมอันนี้เป็นกาแฟร้อนครับ
กาแฟร้อน กาแฟร้อนนี่คือกาแฟที่ชงจากเมื่อกี้แล้ว
ครับผม
แล้วก็ใส่นม
ครับผม
ใส่นมในนั้น ใส่นมหรือยังคะใส่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วก็มีชาหนึ่ง
ครับผม
เซตนี้เท่าไหร่คะ
20 บาท
20 บาทเหรอ เช้าเช้าจะชงกาแฟเนี้ยกี่โมงอะคะ
ผมชงตอน5 โมง 6 โมง
อ๋อตี 5 6 โมงเช้าชงกาแฟ
ตี 5
อ๋อ เราก็มาถ่ายไม่ทันโอ้ยเกดก็เกะกะเขามากเลย เขาก็ขายดีมากอยู่ตลอดเวลา เขาก็ใส่นมก่อน แล้วก็ใส่กาแฟที่เขาดริปมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเกดเราไม่ได้เห็นตอนที่เขาชงกาแฟดริปเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาชงตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้า แล้วเดี๋ยวเขาก็ใส่กาแฟร้อน 20 บาทค่ะทุกคน เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด6 โมง เปิด
เปิด6 โมงเช้า ร้านนี้ นี่หน้าตาแบบนี้นะ อยู่ตรงล็อก AB ค่ะ ถ้าไปทางเนี้ย แล้วก็เลี้ยวขวาไปเนี่ย ก็จะเป็นเซเว่นค่ะ อ๋อ นี่เขาเอามาเก็บเฉยๆใช่ไหม ไม่ได้ชง <laughs> สัตว์อ๋อ นี่ชงอะไรคะ
ชงชาแดง
ชาแดง ชาแดงนี่ไว้ทำอะไรคะ
ชามะนาว
ชามะนาวเหรอ เฮ้ย อยากลองกินอ่ะ ชามะนาวเย็นเหรอคะ
ไม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเกดกินชามะนาวเย็นแล้วเกดสั่งกาแฟร้อนให้พี่สาวเกดดีกว่า กาแฟนั้นอะภาษาคาแมรเรียกว่าอะไรคะ
อะไรเหรอ
กาแฟ
กาแฟพี่สาวใช่ไหม
จ้ะ
กาแฟ
ก็กาแฟเหรอ แล้วโกปี้คืออันไหนอะ
อะไรนะ
โกปี้
โอเคไม่เคยกินครับ
ฮะ
ไม่เคยกินครับ
เอาไม่เคยกินเหรอ พี่อะเคยกินกาแฟฝั่งปอยเปตเขาเรียกโกปี้อะ ที่เป็นถ้วยเล็กๆแต่จำไม่ได้แล้วว่าเขาชงยังไงนี่ค่ะอันเนี้ยเขาชงชาอยู่ถ้าเป็นชงกาแฟก็ใส่เหมือนกันใส่เป็นกาแฟแล้วก็ใส่น้ำลงไป
ใช่ครับ
พี่ชายเขาไปส่งกาแฟอยู่โอ้ยเขาชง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 มาถึงแล้วก็ขี่มอไซค์ไปเร็วมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะที่ปอยเปตอะค่ะตอนเช้าๆก็จะมีร้านเล็กๆอยู่ข้างทาง จะมีข้าวต้มด้วยมีปลาท่องโกตัวใหญ่ๆคือตัวละ5 บาทใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็มีกาแฟเรียกว่าโกปี้ เขาก็จะไปนั่งกินกาแฟกันเช้าๆแล้วก็คุยกันดูมีความสุขค่ะที่นี่อ่ะบรรยากาศก็คล้ายๆกันข้างหลังโน้นนะคะมีลูกค้านั่งเยอะแยะเลยเขาก็คุยกันกินข้าวกันดูมีความสุขค่ะแล้วก็บางครั้งเขาก็เล่นหมากรุกกันเกดก็เห็นว่าที่โต๊ะมีหมากรุกด้วยนะแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เล่นเอากาแฟร้อนให้พี่ชุดหนึ่งสิ แล้วก็เอาชามะนาวเย็นด้วยแก้วหนึ่ง
ชามะนาวเย็น
อ้าวเปลี่ยนคนแล้วเมื่อกี้เด็กเมื่อกี้น้องไปแล้วนี่พี่
ร้าน ร้าน
หันกลับมาเปลี่ยนคนแล้วค่ะ
อ่า ขายกาแฟมั้ง
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายหลายปีแล้วพี่5-6 ปี
หลายปี5-6 ปีแล้วอยู่ตรงนี้ตลอด
ครับผม
เฮ้ยลูกค้าเยอะไหมอะ
ลูกค้าแต่ก่อนเยอะพี่เดี๋ยวนี้มันเงียบ
ขายทั้งวันหรือขายเฉพาะตอนเช้านะ
ขายนั่นก็เรื่อยๆถึงเย็นพี่แต่กลางวันไม่มีคนนะครับขายได้แค่ตอนเย็นตอนเช้าถึงเช้าแป๊บนึง
อ๋อกลางวันไม่ค่อยมีคน เหรอ อ๋อถ้าเกิดว่ามาตอนกลางวันนะคะเราก็ยังได้ซื้อเขาอยู่นะเขาขายทั้งวันนะ
บายสกอร์งัดบ้านไหน
ขายเรื่อยๆเพราะว่าร้านเขาอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ เขาอยู่ร้านนี้
งัดบ้านไหน
เดี๋ยวเกดจะซื้อข้าวหมูทอดเขาด้วย เกดอะอยากเข้าไปถ่ายตรงนั้นที่เขากำลังทำอยู่แต่ว่าเขาเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกตลอด เกดก็เกรงใจเขาอะ เกดอะเกะกะเขามากเลย ใช้ชาเนี่ยค่ะชาเนี่ยมาจากไหน
อ๋อชานี่มาจากฝั่งนู้นนะพี่
เหรอ
ครับผม
ชาเวียดนามนี่ภาษาเวียดนาม
ครับผม
ใช่ไหมคะ โอ้ อ๋อนี่คือการเล็กๆนี้ใช้ชาเวียดนามนะคะ
ระวังร้อนนะ
รออยู่
អូមកចិត្តឲ្យសុំតបងផ្លេចឆឹងហ្មងហើយ
មកយកពេកយកណៃមក
អអីអីផ្លេចឆឹងបងសុំតបើគេមកសភាទៀតណាបើនេះកាហ្វេของភីម
จ้ะ
ឈប់ឈប់អូនចាំផ្លេតផ្លេចអូនហើយសុំតចិត្តហើយផ្លេចឆឹងបងអានេះរវល់បើមើលគេមកទិញកន្លែងនោះផ្លេច
นี่ของเกดค่ะชุดหนึ่ง20 บาทนะทุกคน ชาเขาอะค่ะหอมมาก เกดยังไม่ได้ชิมนะ แล้วก็กาแฟ หอมมากเลย ได้กลิ่นแบบชื่นใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเกดสั่งชามะนาวเย็นอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็ที่ร้านนะคะขาย ข้าวหมูทอด เกดก็แนะนำเลยนะคะว่าเช้าๆอ่ะ พักที่โรงแรมที่ตลาดโรงเกลือ เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่มีอาหารเช้าหรอก เพราะว่าลูกค้าเขาน้อย ก็เดินมา ซื้อข้าวหมูทอดร้านนี้ มานั่งกินที่นี่อะค่ะ ร้านกาแฟ สั่งกาแฟ กินเข้าไปแล้วก็จิบกาแฟไปอะค่ะ ได้บรรยากาศมากเลยอะ เสร็จแล้วก็ไปเดินโรงเกลือต่อ เขามีข้าวไก่ต้มค่ะ พี่เอาข้าวหมูทอดค่ะ อ๋อ เขาต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่เลย อันนี้เกดเดานะ ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ แล้วก็มีผัก น้องพูดไทยชัดมากเลยอะ โอ๊ยเกดนึกออกแล้วค่ะ เคยมีเพื่อนคนขแมรสอนเกดสั่งกาแฟเย็น กาแฟดอกโบตึกกอ เมื่อกี้เกดได้ยินเขาสั่ง นั่งตั้งแต่ยังไม่มีแดดจนตอนนี้แดดส่องแล้ว อากาศหนาวๆกับชารสชาติดีๆ กาแฟดีๆสักแก้วนี่มีความสุขมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เกดคิดว่าบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ มีความสุขอะ